สุดยอดความแข็งแกร่งของไซตามะจนทำให้มนุษย์ประหลาดหรือเหล่าผู้ร้ายต้องเพิ่มพลังอย่างมหาศาลเพื่อจะต่อกรและต่อสู้กับไซตามะ วันนี้ TAR Sport จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่ต้องถึงขั้นอัพพลังให้สุดๆ เพื่อจะจัดการและล้มไซตามะให้ได้ และผลสุดท้ายเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าบางตัวเพื่อนๆอาจจะถึงขั้นเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ตุ้ม ตุ้ม ตัวละครในโลกของวันพันแมนก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันทั้งอ่อนและแข็งแกร่งและเก่งเอามากๆ แต่ตัวละครที่โชคร้ายมาเจอกับไซตามะก็มีไม่กี่ตัวหรอกครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วว่าสู้ไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรช่วงสุดท้ายตัวละครบางตัวเนี่ยถึงขั้นแปลงร่างอัพพลังให้สุดจัด และต่อกรกับไซตามะ แต่สุดท้ายแล้วผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะ ตัวละครเหล่านี้ครับมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น แล้วมีตัวละครตัวไหนบ้างเป็นตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบหรือไม่ ผมบอกไว้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์ในบางตัวนะ เมื่อมาถึงตรงนี้ครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆอยากรู้เต็มทุนแล้วไปเริ่มที่ตัวที่ 1 กันอ๋อลืมบอกครับตอนพิเศษที่มันมีเยอะเอามากๆ และรวมไปถึงตอนถนนสู่ฮีโร่ผมไม่นับอะนะไอตัวละครที่ชื่อว่าเจ้าป่าแห่งความมืดหรือ Fist of Darkness นะครับไม่นับนะเพื่อนๆนะ <laughs> เกลียดชื่อเหลือเกิน ตัวละครตัวแรกชื่อว่าวัคซีนแมนครับโผล่มาในตอนแรกเลย แล้วก็ในตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่งก็มากๆภัยพิบัติระดับมังกรฮีโร่ระดับคลาส A เนี่ยไม่สามารถต่อกรกับมันได้ครับ ต่อให้มาเยอะแค่ไหนก็โดนมันจัดการ ตอนนั้นยังไม่มีฮีโร่ระดับคลาส S มานะ ถ้าหากมาก็น่าจะโดนเล่นงานเช่นเดียวกัน แต่พี่ไซตามะมาครับในช่วงเวลาที่มันกำลังจะจัดการเด็กน้อยคนหนึ่งแต่ไซตามะก็มาด้วยความรวดเร็วและช่วยเด็กคนนั้นเอาไว้ได้ สิ่งที่วัคซีนแมนสัมผัสนั่นก็คือความแข็งแกร่งของไซตามะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และมันก็พูดให้กับไซตามะฟังครับ แต่ดูเหมือนว่าไซตามะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่เพื่อนๆอารมณ์ว่าพูดเยอะมาสู้กันเลยดีกว่า มันก็เลยทำให้วัคซีนแมนนั้นโกรธและอัพร่างที่ 2 ขึ้นมาทันที เพื่อจะจัดการไซตามะให้แหลกเหลวคามือครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ตุ้มเรียบร้อยหมัดเดียวยืดๆภัยพิบัติระดับมังกรตัวแตกตุ้มไปเลย ตัวที่ 1อุตส่าห์อัพร่างมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ตัวละครที่ 2 เจ้าด้วงคาบุโตะสัตว์ทดลองของดรเจนัสที่แข็งแกร่งที่สุดในศูนย์วิจัย ความเป็นจริงแล้วเจ้าด้วงคาบุโตะเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะแปลงร่างเพื่อสู้กับไซตามะนะครับ เพราะคิดว่าตัวของไซตามะนั้นอ่อนแอ แต่หลังจากที่มันกำลังจะต่อสู้กับไซตามะ ซึ่งก็น่าจะได้ข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วครับว่าไซตามะนั้นแข็งแกร่งกว่าเจนอส ไอตัวของเจดอสนี่มาทำไมนะมาทีไรก็พังทุกรอบอันนี้ก็บนลูกศิษย์อันดับหนึ่งของไซตามะเล็กน้อยครับในจังหวะที่เจ้าด้วงคาบุโตะเนี่ยโชว์พลังและกำลังจะจัดการไซตามะนั้นขึ้นตัวด้วยความรวดเร็วและมาอยู่ทางด้านหลังของไซตามะแบบไม่รู้ตัวกำลังจะโจมตีไซตามะมันก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างถึงขั้นหนีกันไปเลยทีเดียวนะสัญชาตญาณของมันกำลังกรีดร้องครับหากโจมตีไปมันตายแน่และแน่นอนในร่างแรกมันไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้เลยมันเลยอัพร่างของตัวเองใช้ร่างสุดพิเศษเวอร์วังอลังการงานสร้างอาชูล่าคาบุโตะเพื่อจะจัดการกับไซตามะแต่ในช่วงเวลานั้นมันพูดไม่ดีครับมันบอกว่าวันเสาร์นี้ไปถึงวันเสาร์หน้ามันจะอาละวาดซึ่งไซตามะก็รู้ทันทีครับว่าวันนี้คือวันเสาร์ซึ่งมันเป็นวันสุดท้ายของการลดราคาสินค้ามันก็เลยทำให้ไซตามะนั้นระบายความแค้นกับกาซูล่าคาโบโตะนี่แหละเพื่อนๆตูมอีกรอบหนึ่งฮะนี่มันก็เก่งนะแต่ว่ามันก็สู้ไซตามะไม่ได้อยู่ดีครับตัวที่2จบไป ตัวละครตัวที่ 3 นั่นคือลอร์ดโบรอสซึ่งตัวของลอร์ดโบรอสเนี่ยพยายามค้นหาผู้ที่แข็งแกร่งในจักรวาลแต่มันก็เดินทางไปทั่วจักรวาลหลายกาแล็กซี่แล้วมันก็ไม่เจอคนที่แข็งแกร่งตามคำทำนายที่มันเคยได้ฟังมานะว่ามีคนแข็งแกร่งเท่ากับมันแต่แล้วมันก็ได้ค้นพบครับนั่นก็คือตัวของไซตามะความหวังของลอร์ดโบรอสที่รอมาอย่างยาวนาน 20 ปีมันก็มีแววเปล่งประกายเพราะว่ามันวิวัฒน์ตะการตาที่หัวไซตามะอยู่แล้วเปล่งประกายสุดๆเพื่อนๆและการได้เจอไซตามะครั้งนี้มันก็เลยได้พูดกับไซตามะเพื่อจะบรรยายถึงความสามารถของตัวเองก่อนที่จะต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งมันก็สัมผัสได้ตั้งแต่ต้นครับว่าไซตามะแข็งแกร่งมากน่าจะเป็นตัวละครตัวที่2ด้วยครับที่สัมผัสและรู้ถึงความแข็งแกร่งของไซตามะทั้งๆที่ยังไม่ได้สู้กันนะและการต่อสู้มันก็เริ่มขึ้นโดยที่ไซตามะต่อยไปหนึ่งตุ้มแต่ตัวของโบรอสนั้นไม่ตายครับยังไม่ตุยแต่ชุดเกราะที่ห่อหุ้มความสามารถของโบรอสมันก็แตกออกพลังของโบรอสที่ถูกกักเก็บเอาไว้มันก็พรั่งพรูออกมาพร้อมจะต่อสู้และต่อกรกับไซตามะและการต่อสู้มันก็ดำเนินไปครับเป็นไปอย่างสุดมันเร้าใจอลังการงานสร้างที่สุดก็ว่าได้และก็ถือว่าเป็นตัวละครที่รับมือทนไม้ทนมือไซตามะได้นานที่สุดครับไซตามะได้เล่นสนุกแล้วกับตัวละครตัวนี้โบรอสอัพร่างไปถึง3ร่างครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรไซตามะได้เลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ทำให้ไซตามะนั้นต้องใช้หมัดเอาจริงในการเผด็จศึกและมันก็จบด้วยการตุยนั่นแหละครับแต่โบรอสไม่ได้ตายทันทีนะก่อนที่จะตุยไปก็มีคำพูดกับไซตามะว่าไซตามะยังไม่ได้ใช้พลังแบบเต็มที่เลยคำทำนายที่เขาได้รับมามันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นและหลังจากนั้นโบรอสก็ตุยไปบนยานของตัวเองและทำให้ยานของโบรอสตกลงที่เมืองเอครับผม จบไป ตัวละครตัวที่ 4 บาคุซัน ตัวของบาคุซันเนี่ยเจอกับไซตามะในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ณเมืองซีในตอนนั้นไซตามะปลอมตัวเป็นชาลันโคและได้โคจรมาเจอกับบาคุซันพอดี บาคุซันเนี่ยเห็นชาลันโคนะครับดูหน้าตาเอององแองแอง หน้าตาดูจะไม่เก่งนะครับดูยังหน้าเอออยู่เลยน่าจะไม่พร้อมในการต่อสู้ด้วยบาคุซันเลยพูดดูถูกไปชุดใหญ่เลยทีเดียวครับแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้ไซตามะนั้นรู้สึกโกรธนะด้วยความที่ไซตามะยังไม่แสดงสีหน้าอะไรเลยครับไม่โกรธไม่หืออืออะไรเลยมันก็เลยทำให้บาคุซันนั้นรู้สึกโกรธมากขึ้นจะโจมตีไซตามะแต่มันก็เป็นโชคร้ายของบาคุซันด้วยครับการโจมตีมันพุ่งตรงไปที่วิกของไซตามะไซตามะเลยต่อยตุ้มไปรอบหนึ่งครับเพราะว่าไซตามะปลอมตัวมาตรงนั้นมันไม่ใช่ผมจริงของไซตามะมันเป็นแค่วิกที่ปลอมตัวเป็นชาลันโคหัวจริงๆเนี่ยหัวไม่เหม่งเปล่งประกายวิวัฒการตาเลยเพื่อนๆหมัดของไซตามะครับมันเป็นหมัดที่ยืดออกไปแล้วก็เป็นการต่อยคนด้วยไซตามะไม่คิดที่จะทำร้ายหรือทำให้คนตุยไปแต่หลังจากนั้นมีการอาละวาดของสมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับมีการนำเซลล์มาให้คนกินเพื่อจะได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและหนึ่งในนั้นที่กินเซลล์มนุษย์ประหลาดก็คือบาคุซันนี่แหละครับและบาคุซันก็ได้โคจรมาเจอกับไซตามะอีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็จำไซตามะได้เขาจะล้างแค้นไซตามะให้บาดเจ็บสาหัสให้มันตุยไปสาสมกับที่มันต่อยฉันและแล้วมันก็ตุ้มเรียบร้อยหมัดเดียวไซตามะยังจำบาคุซันไม่ได้เลยนะอ่ะตัดจบไปคืออัพร่างมาเก่งแล้วครับกลายเป็นมนุษย์ประหลาดที่สุดยอดแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีพอสำหรับการเจอไซตามะของพวกเรา ตัวละครตัวที่ 5 นั่นคือโซนิกความเร็วเสียงโซนิกเนี่ยเป็นศัตรูคู่แค้นของไซตามะเป็นศัตรูอันร้ายกาจศัตรูอันดับที่ 1 ของไซตามะซึ่งไซตามะเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นศัตรูหรือเปล่าการได้มาเจอกันของทั้งสองคนเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดครับโซนิกเนี่ยจะไปจัดการกับกลุ่มแฮมเบอร์เฮดและไซตามะก็จะไปจัดการกับกลุ่มแฮมเบอร์เฮดเช่นเดียวกันที่ออกอาละวาดป่วนเมืองอยู่และทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันครับตัวของโซนิกเองก็เข้าใจผิดว่าไซตามะคือกลุ่มแฮมเบอร์เฮดเพราะหัวไม่เหม่งเปล่งประกายไม่ต่างกันเลยวิบวับตะการตายิ่งกว่าโซนิกเลยทำการโจมตีไปรอบนึงครับแต่ก็ดูเหมือนว่าไซตามะจะรับมือได้อย่างง่ายดายโซนิกก็เลยไม่พอใจครับที่มีคนสามารถรับมือตัวเองได้โซนิกเลยพุ่งเข้าไปจะจัดการไซตามะเป็นรอบที่2ครับรอบนี้ดาบถึงกับขั้นหักไปเลยและไซตามะก็บอกว่าโซนิกเนี่ยเข้าใจผิดแล้วครับแต่โซนิกก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไซตามะนะการที่มีคนรับมือเขาได้ถึง2กระบวนท่าแบบนี้โซนิกไม่สามารถจะปล่อยไปได้จริงๆเขาก็เลยงัดไม้เด็ดของตัวเองท่าไม้ตายเพื่อจะจัดการไซตามะและก็มีความเชื่อว่าไซตามะไม่สามารถรับมือได้แล้วด้วยความเร็วอันมหาศาลประดุจดังเสียงและโซนิกก็ได้ทำการเคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็วสลับไปมาครับและคิดว่าไซตามะมองตามไม่ทันหลังจากนั้นก็เข้าไปโจมตีแต่ไซตามะมองทันฮะก็เลยเผลอต่อยไข่ไป ทีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นโซนิกก็จำฝังใจครับก็เลยถามชื่อไซตามะเอาไว้ และหลังจากนั้นโซนิกก็พยายามเข้ามาล้างแค้นไซตามะเรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะไซตามะก็ยังไม่รู้เรื่องเลยบางทีมาโจมตีแล้วเหรอฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ๊ะโซนิกก็ไม่ได้อัพร่างอะไรนี่โซนิกเคยจะอัพร่างครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือการได้รับข้อเสนอกินเซลล์มนุษย์ประหลาดเพื่อจะอัพความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ครับโซนิกถือว่าโชคดีไป เพราะว่ากินเซลล์มนุษย์ประหลาดและมันไม่ได้เป็นผลอะไรเซลล์มนุษย์ประหลาดไม่ทำงานครับเพราะว่าเซลล์มนุษย์ประหลาดนั้นต้องกินดิบๆเท่านั้นโซนิกเล่นเอาไปทอด นอกจากโซนิกจะไม่กลายเป็นมนุษย์ประหลาดแล้วนะครับยังท้องเสียหลายวันด้วย <laughs> ล้างแค้นไซตามะก็ไม่ได้ล้างแค้นอัพร่างก็ไม่ได้อัพแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งครับที่พยายามจะเปลี่ยนร่างเพื่อจะต่อกรกับไซตามะผมก็เลยเอามาใส่เพื่อนๆจบไป ตัวละครตัวที่ 6 นั่นคือสุดยอดวายร้ายที่อยู่ฝั่งมนุษย์ประหลาดและต้องการที่จะครอบครองโลกใบนี้เพื่อจัดระเบียบโลกใหม่โลกที่เหล่าฮีโร่ไม่รังแกสัตว์ประหลาดและสัตว์ประหลาดเองก็ไม่รังแกเหล่าผู้คนคือเหมือนเป็นแนวคิดที่ดีนะแต่การกระทำนั้นมันยังไม่ดีเท่าไหร่ครับมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนซะมากกว่ากาโร่เป็นตัวละครที่มีวิวัฒนาการมากที่สุดในเรื่องของวันพันแมนก็ว่าได้นะมีการพัฒนาเปลี่ยนร่างอัพร่างแล้วอัพร่างอีกเก่งแล้วเก่งอีกจนในที่สุดครับก็กลายเป็นร่างมนุษย์ประหลาดร่างนี้สามารถจัดการกับเหล่าฮีโร่คลาส S หรือแม้แต่กระทั่งภัยพิบัติระดับมังกรผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดกาโร่จัดเดี่ยวตบหมดทุกตัวในช่วงเวลานั้นครับตัวของกาโร่เองจัดการกับเหล่าฮีโร่แล้วมองไปรอบตัวก็ไม่ได้เห็นฮีโร่ระดับคลาส S กาโร่ก็เลยมีความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมเลยว่าสามารถโค่นล้มเหล่าฮีโร่ทั้งหมดได้แล้วและบรรลุเป้าหมายสูงสุดของเขานั่นคือความชั่วร้ายที่สมบูรณ์แบบแต่ตัวของกาโร่เองก็รู้สึกเอะใจสงสัยเล็กน้อยนะครับน้ำธรรมชาติอีวิลล่างทะเลนั้นหายไปไหนแต่กาโร่ก็หาแล้วก็ไม่เจอนะไปเจอคนหัวไม่เม่งเปล่งประกายหน้าเออยืนอยู่ตรงนั้นนะ สวยแล้วกาโร่เรื่องของเรื่องก็คือไซตามะจัดการกับน้ำธรรมชาติอีวิลล่างทะเลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กระโดดลงมากระโดดลงตรงไหนไม่ลงมาลงตรงที่กาโร่ยืนอยู่พอดีเลย ความซวยมาเยือนหมายถึงกาโร่นะเพื่อนๆสองคนพยายามจะคุยกันครับแต่แน่นอนการที่คุยกับไซตามะมันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วคนที่คุยกับไซตามะส่วนใหญ่น่าจะหงุดหงิดซะมากกว่าและมันก็เป็นแบบนั้นครับกาโร่ก็เลยจัดการกับไซตามะเข้าไปลุมต่อยลุมอัดไซตามะว่าจะสั่งสอนเล่นๆแต่ก็ดูเหมือนว่าไซตามะจะทำหน้าเออแล้วก็หลบแบบชิวๆกาโร่ก็หงุดหงิดแบบเต็มที่ใส่แบบจัดสุดจัดเต็มแต่ไซตามะก็ทำหน้าเออแล้วก็หลบแบบชิวๆโอ้ยปวดหัวแทนกาโร่ร่างมนุษย์ประหลาดร่างแรกของกาโร่เนี่ยก็ถือว่าสุดแล้วนะเพราะว่าจัดการกับเหล่าฮีโร่ได้หมดอย่างที่ว่านั่นแหละแต่ก็ไม่สามารถจัดการกับไซตามะกาโร่เนี่ยเป็นคนที่มีทิฏฐิและพัฒนาตัวเองได้เสมอครับหลังจากที่ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งขึ้นหรือคนที่แข็งแกร่งกว่ากาโร่ก็จะพัฒนาตามและแน่นอนครับการได้สู้กับไซตามะกาโร่เปลี่ยนร่างอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็ยังสู้บ่ได้ก็เลยเปลี่ยนร่างขั้นที่3ไปเลยก็ยังสู้ไม่ได้เลยครับแทบจะท้อใจแทบจะไปนั่งกระท่อมแล้วคุยกันแล้วก็ขอเธอขอชนะได้ไหมอารมณ์นั้นนะตรงนั้นภาพนี้เพื่อนๆอาจารย์แกงเราครับเพื่อนๆสงสัยคิดอยู่ในใจหรือมีปมอยู่ในใจว่ามันควรจะจบแบบนี้ แฟนคลับด่าเพื่อนๆก็เลยสุดท้ายมีการแก้บทอีกครั้งหนึ่งครับน่าจะเป็นบทที่อาจารย์วันให้มานั่นคือกาโร่ร่างที่ 4กาโร่ร่างคอสมิกกาโร่ร่างนี้ถือว่าเก่งเอามากๆครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ตัดจบด้วยการที่ไซตามะจัดการกับกาโร่ได้และกาโร่ก็รู้ตัวครับว่าไซตามะยังไม่ได้เอาจริงอีกแล้วพลังไร้ขีดจำกัดเหลือเกินพี่ไซตามะของพวกเราแต่ในตอนที่กาโร่สู้กับไซตามะในช่วงสุดท้ายและสำนึกได้เนี่ยคือต้องสำนึกแล้วล่ะเพราะมันสู้ไม่ได้ก็เห็นโลกของตัวเองครับที่ได้รับผลกระทบจากร่างของคอสมิกนี่แหละนั่นก็คือกัมมันตภาพรังสีที่แผ่ออกมาจากตัวของกาโร่ทำให้ผู้คนในโลกนั้นล้มตายกาโร่เลยใช้กระบวนท่าสุดท้ายครับในการย้อนเวลาแล้วก็สอนให้ไซตามะย้อนเวลากลับคืนมาด้วยนะและมาเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ครับไม่ให้กาโร่นั้นอัพร่างไปถึงร่างคอสมิกได้และเพื่อช่วยชาวโลกทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองครับตัดจบไปเพื่อนๆอยากไปดูตัวเต็มก็ช่อง TAR Sport นี่แหละทำตัวเต็มไว้แล้ว ขายล้วนๆเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ข้างบนด้วยนะมันเรื่องมันยาวๆ ตัวละครตัวที่ 7 นั่นคือฮีโร่เมทัลไนท์เมทัลไนท์เนี่ยเป็นตัวละครที่มีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับถูกสร้างขึ้นด้วยดรโบฟอยอันนี้เข้าใจดีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่ไซตามะนั้นหลังจากที่เหตุการณ์ของกาโร่มันตัดจบไปและไซตามะก็ได้บ้านใหม่ครับนั่นคือบ้านที่อยู่ในสมาคมฮีโร่แต่ตัวของไซตามะเองก็งกเล็กน้อยนะก็เลยกลับไปที่บ้านเก่าของตัวเองเพื่อไปตามหาเครื่องมือเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ภายในบ้านที่มันพอจะใช้ได้ก็แน่นอนไปเจอมาเล็กๆน้อยๆซึ่งไซตามะก็เอามาซ่อมนั่นแหละบางอย่างใช้ไม่ได้ไซตามะก็เอามาเหมือนเดิมคืองกอะในระหว่างที่ไซตามะกำลังค้นหาของเก่าอยู่นั้นนะครับก็ได้ไปเจอกับมนุษย์ประหลาดตัวน้อยสุดน่ารักนั่นก็คือน้องโปจิไซตามะไม่ได้ทำลายน้องโปจินะแถมยังเอามาเลี้ยงด้วยเอามาเลี้ยงหรือเปล่าวะไม่มั่นใจ มันเดินตามมาแล้วกันงงเหมือนกันนะเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ย <laughs> ไม่เพียงแค่น้องโปจิที่ตามมาครับยังมีตัวละครที่กระงองกระแงงกระงองกระแงงเดินตามไซตามะมาไซตามะก็ตกใจนะเอ๊ะตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะนั่นแหละครับนั่นคืออสุจิดำทั้งสองตัวเดินตามไซตามะมาครับไซตามะไล่ก็ไม่ไปอารมณ์นั้นเราก็เลยได้เห็นเกษตรกรนะครับแล้วก็มีลิงกับหมาเดินตามมันคุ้นนะคุ้นพอเดินตามมาถึงสมาคมฮีโร่ครับในสมาคมฮีโร่เนี่ยมันก็จะมีประตูอยู่9ประตูด้วยกันซึ่งไซตามะมีบ้านอยู่ในนั้นครับกำลังจะเข้าบ้านตามปกติแต่ดูเหมือนว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างประตูมันเตือนว่ามีมนุษย์ประหลาดจะบุกรุกครับไซตามะเนี่ยเข้าใจผิดครับคิดว่าเครื่องมันรวนและหลังจากนั้นก็มีหุ่นยนต์เมทัลไนท์ออกมาเพื่อจะสกัดกั้นและทำการโจมตีใส่น้องโปจิและอสุจิดำครับแต่ไซตามะนั้นเข้าใจผิดว่าหุ่นยนต์นั้นโจมตีตัวเองก็เลยสั่งสอนไปตุ้มหนึ่งฮะมันไม่เพียงแค่นั้นครับการที่ไซตามะไปตบหุ่นยนต์แตกระเบิดสลายหายไปกลายเป็นผุยผงอะไรประมาณนี้นะมันก็ทำให้หุ่นยนต์ที่มีเลเวลสูงกว่านั้นโผล่ออกมาและจัดการกับไซตามะโผล่ออกมาแล้วก็จัดการกับไซตามะและก็กลายเป็นกองทัพหุ่นยนต์ที่โผล่ออกมาจัดการกับไซ ตามะและภาพที่พวกเราได้เห็นนั่นก็คือเศษซากของกองทัพหุ่นยนต์ที่โดนไซตามะตบทุกตัวเละทั้งกองทัพหุ่นยนต์ของเมทัลไนท์ครับเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เมทัลไนท์นั้นเฝ้าระวังตัวของไซตามะครับเพราะว่ารู้แล้วว่าแข็งแกร่งเอามากๆแข็งแกร่งกว่าฮีโร่ระดับคลาส S ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับตัวเองในอนาคต ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าดร.โบฟอยคิดอะไรอยู่ตัดจบไปอีกรอบเพื่อนๆตัวละครตัวที่ 8 นั่นก็คือลูกศิษย์อันดับหนึ่งของไซตามะตัวละครที่มีอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนั่นคือเจนอสนั่นเองเจนอสเนี่ยได้เห็นความสามารถของไซตามะจนฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครับและหลังจากนั้นก็ติดตามอาจารย์ของเขาเฝ้ามองความสามารถและคอยจดจำคำพร่ำสอนของไซตามะซึ่งมีหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเจนอสเนี่ยมีการอ้อนวอนขอให้ไซตามะฝึกซ้อมกับตัวเองด้วยครับเป็นการต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าไซตามะไม่ได้เอาจริงในการต่อสู้หรือการทดสอบนั้นเจนอสก็ไม่พอใจเท่าไหร่นะก็เลยอ้อนวอนให้ไซตามะนั้นจริงจังกับการซ้อมนี้หน่อยแต่พอไซตามะจริงจังขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเจนอสก็รู้ได้ทันทีว่าความสามารถมันห่างกันเหลือเกินเจนอสก็เลยเข้ามาติดตามไซตามะซึ่งติดเอามากๆกันนะเพื่อนๆนะพอเจนอสได้ร่างใหม่เนี่ยเจนอสก็อ้อนวอนขอให้ไซตามะทดสอบกับร่างต่างๆครับแล้วก็มีการต่อสู้กันครั้งที่2ครับหลังจากจบศึกมนุษย์ประหลาดเจนอสนั้นอ้อนวอนให้ไซตามะนั้นมาเป็นคู่มือให้กับตัวเองนะครับรบกวนอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าร่างนี้ของตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นไซตามะก็ยังดูไม่สนใจเจนอสก็หยุดการโจมตีครับทั้งสองคนไม่สู้กันต่อเจนอสมีน้อยใจมีเคืองอาจารย์เล็กน้อยอาจารย์ไม่สนใจและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลครับที่มีการแปลงร่างหรือแปลงกายหรือ up level ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับไซตามะแต่สุดท้ายแล้วจุดแล้วจุดรอดครับก็ไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้เลยมีแค่เพียงคนเดียวจริงๆที่สามารถต่อสู้กับไซตามะได้ชนะไซตามะรวดเดียวถึง81 ครั้งไม่บอกครับว่าใคร บุรุษผู้นี้ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆเขาน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าที่ผมจะเรียกชื่อได้ คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร จบไปเพื่อนๆผมกลัวเขา และเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันบอกกันด้วยว่าอยากจะให้ทำอะไรบ้างนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้พบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ฟังจนจบและคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กันนะ